แข่งขันวอลเลย์บอลอายุ สิบสี่ ปีชิงแชมป์ประเทศไทยของหญิงนะครับ
ค่ะ
ก็ผ่านเข้าสู่รอบ แปด ทีมสุดท้ายนะฮะแล้วก็จบที่รอบ แปด ทีมสุดท้ายโดยแชมป์ปีนี้นะครับก็เป็นของโรงเรียนสุรนารีนะฮะของประเภททีมหญิงและประเภททีมชายเนี่ยแชมป์ตกเป็นของโรงเรียนอัสสัมชัญกรุงเทพครับก็
ค่ะ
ถือว่าเป็นการพัฒนาวอลเลย์บอลระดับ ท้องถิ่นก่อนแล้วก็ไประดับประเทศครับ
อืม ต่อมานะคะมาดูการแข่งขันเพาะกายชิงแชมป์ประเทศไทยค่ะ รุ่นที่น่าสนใจนะคะก็คือ model physique หญิง หกสิบ กิโลกรัมนะคะธัญญารัตน์แจ่มใสล้มทีมชาติแล้วก็คว้าแชมป์รายการนี้ค่ะ การแข่งขันเพาะกายและฟิตเนสชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยนะคะชิงถ้วยรางวัลพระราชทานจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะคะหรือที่เขาเรียกรายการนี้ว่า มิสเตอร์ Thailand สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นเองนะคะและเนื่องจากการระบาดของโควิด สิบเก้า สมาคมเพาะกายแห่งประเทศไทยจึงจัดแบบไม่มีผู้ชมนะคะ สำหรับวันที่สองที่ผ่านมานั้นชิงชัยเจ็ดรุ่นค่ะไฮไลท์ก็คือรุ่น model physique หญิงนะคะความสูงไม่เกิน หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตรแชมป์เป็นของ ธัญญารัตน์แจ่มใสนะคะนอกจากธัญญารัตน์จะคว้าแชมป์ประเทศไทยสมัยที่สองแล้วยังเอาชนะกิรติยา จันทรัตน์นักกีฬาทีมชาติแชมป์เอเชียแล้วก็รองแชมป์โลกในปี สองพันสิบเก้า ก็ได้อันดับที่สองในเวทีนี้นะคะสำหรับทีมชาติ จากนั้นก็มาดูรุ่น Athletic Physique ชายความสูงไม่เกิน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรนะคะสราวุธพ่วงทีค่ะคว้าแชมป์เป็นครั้งแรกนะคะซึ่งปีที่แล้วได้รองแชมป์แต่ว่าปีที่ผ่านมาก็ถือว่าฟอร์มก็เข้าตาเหมือนกันนะคะคว้าแชมป์ได้ที่ขอนแก่นแล้วก็ที่สมุยนะคะ
ครับ
ส่วนรุ่น Athletic Physique ชายความสูงไม่เกิน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตรพงผาลาค่ะคว้าแชมป์เป็นครั้งแรกในชีวิตเลยนะคะหลังจากที่เข้าร่วมการแข่งขันมานานถึง
อืม
สิบ ปีค่ะ